สนับสนุนโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหลายท่านไม่ยอมใส่เสื้อสีดำนะคะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะมีปึ๊บปึ๊บแหม่รังแคติดอยู่ที่เสื้อนะคะมันเป็นความไม่มั่นใจอย่างยิ่งสำหรับหลายๆคน ดังนั้นมาดูแลเรื่องนี้กันพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของแพทย์หญิงกาญจนาเสริมสวรรค์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังจากโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วรังแคนี่มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
รังแคนะคะมันก็เกิดจากการที่เซลล์ชั้นบนสุดของหนังกำพร้านะคะเคลื่อนหลุดออกมานะคะซึ่งโดยปกติเนี่ยในคนธรรมดาอัตราการผลัดเซลล์นะคะก็จะประมาณ
อือหือ
28 วัน
อือหือ
แต่ในคนที่เป็นรังแคเนี่ยจะมีช่วงอัตราตรงนี้สั้นนะคะหมายถึงว่าการผลัดเซลล์เนี่ยเร็วกว่าปกตินะคะแล้วก็ผลัดออกมาในปริมาณมาก
ค่ะ อือหือ อือหือ
ทำให้เราเห็นเป็นขุยขาวๆนะคะ
อือหือ
แต่ว่าทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วยังไม่มีใครทราบสาเหตุแน่ชัด
อืม
นะคะ สันนิษฐานกันว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเชื้อราหรือเชื้อยีสต์บางชนิดนะคะซึ่งอยู่ในบริเวณรูขุมขนของเรา
อือฮึค่ะมันเกี่ยวกับพฤติกรรมอะไรของเราด้วยไหมคะที่ไปเร่งทำให้มีรังแคเยอะ
พฤติกรรมก็อาจจะมีส่วนบ้างเล็กน้อยนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างบางคนถ้าชอบใช้น้ำอุ่นสระผมนะคะทำให้เกิดความแห้งมากก็จะรู้สึกเหมือนมีขุยเหมือนเป็นรังแคได้
อือฮึ อือฮึ ประเภทไหนที่เราควรจะบอกตัวเองแล้วมีปัญหาเรื่องรังแค
บางส่วนที่เราจะดูได้นะคะก็คือ1เนี่ยปริมาณรังแคที่มันเยอะผิดปกติจริงๆนะคะเป็นแผ่นหนานะคะ
อืมเป็นแผ่น
เป็นแผ่นๆออกมานะคะหรือนอกจากนั้นเนี่ยบางกรณีเช่นอาจจะเจอร่วมกับกรณีที่หนังศีรษะแดงนะคะมีอาการคันนะคะหนังหัวดูเป็นปื้นๆเหล่านี้ก็เป็นอาการที่บอกถึงความผิดปกติ
ๆอะฮะ อือฮึแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออรังแคเราเยอะผิดปกตินะไปหาคุณหมอคุณหมอจะดูแลรักษายังไงบ้างคะ
ก็ขั้นต้นเนี่ยนะคะหมอก็คงจะต้องตรวจดูสภาพของหนังศีรษะนะคะดูซิว่าเป็นแค่ขุยบางๆนะคะหรือว่าเป็นมากกว่านั้นนะคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
รังแคเนี่ยถ้าหากว่าเป็นรังแคแค่รังแคธรรมดานะคะบางๆเหล่านี้เนี่ยคนไข้ก็อาจจะสามารถใช้แค่เป็นแชมพูขจัดรังแคก็จะมีสารบางอย่างที่ช่วยนะคะในการลดรังแค
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะคะยกตัวอย่างเช่นพวกซิงค์ไพริไทออนนะคะไพล็อกโตนโอลามีนนะคะเซเลเนียมซัลไฟด์นะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คีโตโคนาโซลนะคะซาลิซิลิก
อือฮึๆ ค่ะ
นะคะถ้าหากว่าเราเป็นรังแคธรรมดาเราใช้เพียงเท่านี้นะคะประมาณเดือนนึงแล้วขจัดรังแคไปได้แก้ปัญหาไปได้ก็คือจบไม่มีอะไร
ค่ะ ก็แสดงว่ามันเป็นปัญหาแค่ชั่วคราวอือฮึอือ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้ามีมากกว่านั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างบางคนเนี่ยพอเราตรวจหนังศีรษะปุ๊บนะคะจะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยมีผื่นแดงนะคะบริเวณไรผมออกมานะคะหรือว่ามีผื่นส่วนอื่นร่วมด้วยเช่นหัวคิ้วนะคะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
หรือว่าบริเวณข้างจมูกอันนี้ก็อาจจะเป็นอาการที่เขาเป็นรังแคที่พบในโรคผิวหนังอักเสบบางชนิดเช่นโรคเซบเดิมที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
นี่เข้ามาถึงคิ้วเลยเหรอคะ
นะคะใช่ค่ะสามารถมีที่คิ้วได้มีที่ข้างจมูกได้นะคะ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นบางคนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นปื้นหนาเลยนะคะเป็นสะเก็ดขาวหนามากนะคะ
อือฮึ อาๆๆ
บางคนอาจจะเป็นโรคสะเก็ดเงินได้ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นรังแคที่พบในกรณีที่เป็นโรคเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องรักษาโรคเหล่านั้นควบคู่กันไปด้วย
อือฮึ แล้วถ้าไปหาว่ามันเกิดจากผิวหนังเบื้องต้นจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการใช้ยาสระผมแชมพูสระแล้วมียาทานไหมมีวิธีการรักษาอื่นๆอีกไหมคะคุณหมอ
ขึ้นกับโรคนะคะ ถ้าเป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเราจะมียาอีกหลายหลายกลุ่มเลยนะคะ ก็ขึ้นกับความรุนแรงว่าคนไข้เนี่ยเป็นระดับไหนนะคะใช้แค่ยาทายาสระจะดีขึ้นไหมนะคะ
อือฮึ อือฮึ
หรือถ้าคนที่เป็นเยอะจริงๆ
อือฮึ
แล้วก็เป็นปริมาณมากทั่วร่างกายไปหมด แค่ทายาไม่ไหวเราก็จะมียารับประทานนะคะ
อือฮึ
ก็มีอีกหลายระดับที่รักษาได้
อือฮึสุดท้ายมีคำแนะนำสำหรับคุณผู้ชมไหมคะว่าทำยังไงดีให้ผมของเราห่างไกลจากรังแค
ขั้นต้นเนี่ยนะคะก็การสระผมไม่ควรจะใช้น้ำอุ่น
ค่ะ
นะคะ อย่างที่สองนะคะก็เมื่อสระผมเสร็จทุกครั้งนะคะควรจะทำหนังศีรษะให้แห้งนะคะเช่นซับหมาดๆนะคะหรือว่าใช้ลมเย็นเป่า
ค่ะ อือฮึ ลมเย็นเน้นว่าลมเย็นนะคะ
นะคะ เน้นว่าลมเย็นเป่านะคะแล้วก็ไม่เข้านอนทั้งที่ศีรษะยังเปียกชื้นนะคะ
อะฮะ ค่ะ
หรือว่าไปใส่หมวกนะคะซึ่งพวกนี้จะทำให้เกิดความอับชื้นเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ไม่ใช้หวีที่มันเป็นแปรงแบบ ขนแข็งๆนะคะมาครูดหนังศีรษะนะคะ
ค่ะ อือฮึ
การแปรงผมเนี่ยก็ควรจะทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นการช่วยให้น้ำมันเนี่ยสามารถกระจายไปที่เส้นผมได้ดีนะคะ
อืมใช้พวกทรีตเมนต์เพิ่มได้ไหมจะได้มันชุ่มชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
สามารถใช้ได้ค่ะนะคะ เราก็อาจจะแบบ ในเรื่องของการหมักผมนะคะ ก็ลักษณะคล้ายครีมนวดแต่จะมีความเข้มข้นมากกว่าก็สามารถทำเสริมได้เป็นครั้งคราว
อือฮึ เพราะมันแห้งมาก
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องทำทุกครั้งนะคะ ก็ทำเสริมบ้าง
อือฮึ ค่ะนะคะเอาละค่ะนี่คือไขข้อข้องใจนะคะเรื่องของรังแคลองไปปฏิบัติกันดูก่อนในเบื้องต้นนะคะแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าอะไรมันไม่ดีขึ้นปรึกษาคุณหมอดีที่สุดนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ